ผมก็อาศัยจอทีวีที่เงามันไม่เข้าไม่ได้แหละจะอาศัยดูครับน้ำเงินกระดิก แดงนิ่ง แดงคือเรือ
เทพนรสิงห์88 แม่โขงเอกนาวา1
น้ำเงิน สายน้ำจะได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่
ไม่แน่ใจลุงแวว
เราดูมา2 วันยังแทงใจสายน้ำไม่ออก
ถูกต้องเรือทั้งสองลำ
คู่
รอพายลงครับ
เหลือก็พยายามเก็บสวะเก็บผักตบชวาออก
เอา
มันผ่านหลัง
สนามเคลียร์เรียบร้อย
โอ้เฮ้ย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 มา
นิ่งครับลอยปุยอภัยลงอย่างเดียว
แต่
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
กูนี่เอาสักเที่ยว
ใช่
น้ำเงินครับน้ำเงินครับ
น้ำเงินยังไม่พร้อม
น้ำเงินครับ
แดงพร้อมแล้ว88นี่แน่นอนพร้อมอยู่แล้ว
ผู้ทางแก้วขาดทำไมขาดทาง
ครับแม่
อุ้ย
แก้วขาดกอใหญ่ให้มาเลยพี่
โขงพร้อมไหม
โอ้โหไม่เห็นเลยนั่งก็ไม่ได้อีกผม
อย่าให้กอใหญ่มาเห็นเลย
ครับ ครับอย่าให้มีอะไรเลยครับขอให้ออกง่ายๆ ครับ เอาละครับนิ่งทั้งสองลำแล้ว
เอาใจลุ้นใจลุ้นอุ้ย ตูม
แม่
ตูมตูม
ออก
ออกมาแล้วจ้า
เอาแล้วเว้ยคู่ชิงด้วยเกียรติยศชิงด้วยเกียรติยศเอาแล้วเว้ยประจำปี2566ระหว่างเทพนรสิงห์พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายอยู่ในร่องน้ำแดงเจอกับเรือดีเรือดีแม่โขงเอกนาวานครปฐมจังหวัดนครปฐมนครปฐมจังหวัดนครปฐมคู่นี้ใส่กันเต็มร้อยเต็มล้านเต็มร้อยเต็มล้านไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครบึงหน้าตั้งอกตึงบึงหน้าตั้งอกตึงยกหน้าที่ให้เทพนรสิงห์88เทพนรสิงห์88ไล่บีไม่รู้ว่าทีมงานพรพระแก้วทีมงานพรพระแก้วทีพายแม่โขงเอกนาวาจะยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมสู้ได้ไม่ได้สู้ได้ไม่ได้ต่างคนต่างต่างคนต่างแรกต่างคนต่างแรกหวังจะแซงแล้วไม่รู้ว่าใครจะแซงใคร
ไทยจะแต่ไกลร่องน้ำสีแดงในนามเทพนรสิงห์ครับนรสิงห์จะนำดูแต่พอดูได้ว่าแม่โขงแม่โขงแล้วจะตามมาแต่นรสิงห์บอกว่าแบบนี้แบบเบอร์นรสิงห์ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วก็ปล่อยเรือค่อยๆไหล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 เข้าเส้นชัย
ครับกรรมการไม่รอช้า ยกธงแดงครับให้เทพนรสิงห์เป็นฝ่ายชนะ เทพนรสิงห์เป็นฝ่ายชนะครับท่าน
ครับลุงแวว ลุงแววคู่นี้ลุงแววยาวคนเดียวเลยนะ
นี่เรือนมาเข้าใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงๆ
ไปลงมากเดี๋ยวเหรอ
ละนาดมันขำ
เดี๋ยวจะหาว่าตาบอดถั่วเรือเข้าเลี้ยงมาล้อลิเกงมงายพวกมึงอะ
ถูกต้องครับร้องยังไง
คือพี่น้องท่านผู้ชมครับเราก็หาสิ่งลานพลน้อยสอดแทรกให้มันสนุก เพราะประวัติของเทพนรสิงห์88แล้วก็เรือแม่โขงนั่นประวัติดีทั้งคู่
อ่ะ ครับประวัติดีทั้งคู่เลย
ครับขอบคุณครับไม่ว่าจะเป็นสิงห์ปทุมหรือจะแม่ประดู่ทองพายกันเต็มร้อย
ออก มาแล้วจ้า
เอาแล้วเว้ยคู่นี้รับหน้าที่แมน400 เมตรเดี๋ยวรู้เลยรอบสนามกีฬาโรงเรียนภาคแบบนักวิ่งหัวรอบกีฬาโรงเรียนมาแล้วดูว่าเทพนรสิงห์ล่องน้ำเทพนรสิงห์ล่องน้ำเทวนี้กลับไปอยู่ล่องน้ำน้ำกันดูว่าแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาสิงห์ลงไปวัดหอมแกจะอัดไหวไหมจะอัดสู้ได้ไหมจะอัดสู้ไหวหรือไม่ไหวตอนนี้เทพนรสิงห์88เหลื่อมล้ำลำหน้ามาหิวมาแล้วเริ่มหิวมาแล้วแอนพระดอกขอสองว่าไงแม่โขงเอกนาวามองหน้ามองตาแอนพระดอกชักก้มหลังไม่ลงชักก้มหลังไม่ลงแล้วเผือกก็ก้มไม่ลงเผือกก็ไม่ลงแล้วแต่เทพนรสิงห์ไม่ไงเทพนรสิงห์เงยหน้าเท้าดินท้าฟ้าบอกไม่เหมียวไม่เกี่ยวไม่มีใครเกี่ยวกับเขาดูเทพนรสิงห์พยักไรไม่มีวันตายมาแบบเดียวโดดเดียวเดียวได้นำมาประมาณ1 คนเข้า2กระทงเรือได้1 คน1กระทงเรือ1 คน1กระทงเรือพายผ่านมาประมาณ320 เมตรไม่มีอะไรในกอไผ่สำหรับเรือเทพนรสิงห์แล้วว่าได้เหลือ20 เมตรสุดท้ายเทพนรสิงห์ก็บอกว่าปล่อยเรือวิ่งหนีเข้า
เส้น
เส้นชัย
ชัย
จบข่าว
ครับ ผลการตัดสินล่องน้ำน้ำเงิน เทพนรสิงห์88เป็นฝ่ายชนะ เทพนรสิงห์88เป็นฝ่ายชนะครับ
ก็แบบนี้อีกสองงานแวว